ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน กลิ่นอะไรหอมที่สุดคุณโยม หลายคนชอบกลิ่นกาแฟ ไปร้านกาแฟไปดูสายพันธุ์ต่างๆของกาแฟไปได้กลิ่นนั้น บางคนชอบไปร้านน้ำหอมโอ้โหมีน้ำหอมเต็มบ้านเลยหลากหลายยี่ห้อนะแล้วมีเมตตาด้วยแบ่งปันเพื่อนในซอยเพื่อนแถวบ้านด้วยนะส่งกลิ่นน้ำหอมไปทั่วตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย บางทีก็มาที่วัดนะกลิ่นนี่คุ้งเต็มศาลาเลยนะพระสวดให้พรไปก็มึนไปนะโยมนะเออ กลิ่นที่หอมที่สุดในคัมภีร์ได้กล่าวไว้ พระอานนท์ท่านสงสัยกราบทูลถามพระพุทธเจ้า กลิ่นหอมสามอย่างจากรากจากแก่นจากดอก มันหอมไปตามลมครับผม มีกลิ่นอะไรไหมครับผมที่หอมได้ตามลมแล้วก็ ทวนลมยังหอมได้เลยครับมีไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านก็เมตตาเนาะท่านก็ตอบว่า กลิ่นของผู้ที่เป็นสัตบุรุษ กลิ่นของผู้ที่เป็นคนดีมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งและที่สำคัญเป็นผู้มีศีล กฤษณาดอกมะลิดอกบัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ว่ามีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยก็ยังไม่ที่สุด ยังหอมไม่ที่สุดเท่าผู้ที่มีศีล กลิ่นของผู้มีศีลจะหอมไปทั่วมนุษย์หอมไปทั่วเทวดา เป็นที่ชื่นชอบของเทวดา แล้วอานิสงส์ของเจ้าศีลเนี่ยนะโยมนะ ยังช่วยให้เราเนี่ยมีโภคทรัพย์เพิ่มพูนเพราะเราเป็นผู้ไม่ประมาท จริงไหมเราควบคุมกายควบคุมวาจาฝึกสติแบบนี้ไว้มีปัญญารักษาไว้ มันทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีปัญญามีสติทรัพย์ต้องเพิ่มพูนสิเพราะเราไม่ประมาทในการใช้เงินไง อย่างที่สองก็คือเป็นผู้ที่ไม่เก้อเขินเวลาเราจะไปที่ไหนก็ตาม เพราะเราไม่มีความผิดอะไร เรามีแต่ความดีที่เราจะต้องรักษาไว้ถูกไหม และที่สำคัญนะ เมื่อเราเนี่ย จะลาลับจากโลกใบนี้เราก็ไม่หลงตาย แล้วเราก็ไปสุคติภูมิจะไปเป็นเทวดาหรือจะกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ ดังนั้นธรรมะวันนี้ก็เรื่องของศีลนั่นแหละโยมหอมที่สุดแล้วแต่ที่สำคัญนะดอกไม้มีสีแต่ไม่มีกลิ่น ฉันใดเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับผู้ที่ฟังวาจาสุภาษิตแล้วแต่ไม่นำไปปฏิบัติ ถ้าดอกไม้มีสีแล้วมีกลิ่นหอมด้วยแล้วก็ฉันใดนะก็เปรียบเหมือนกับคนที่ฟังวาจาสุภาษิตแล้วนำไปปฏิบัตินั่นเองดังนั้นเริ่มต้นวันนี้นะศีลถือให้ได้สักหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อค่อยๆขยับไป แล้วที่สำคัญเติมกำลังใจด้วยการทำสมาธิเพราะเรามีกำลังใจจากการทำสมาธิมันจะไปส่งเสริมให้เรา ควบคุมความประพฤติของเราได้ทางกายทางวาจานั่นก็คือศีล แล้วพอมีศีลดีอีกโยม มันก็ไปส่งผลให้กับสมาธิเราเนี่ยพัฒนาละเอียดยิ่งขึ้นต่อไปเกื้อกูลกันต่อไปดังนั้น ลองไปทำดูนะขอเจริญพร